เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรในหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล ลูกจ้างประจำ พนักงานจ้าง ร่วมพิธีเปิดดังกล่าว สำหรับโครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรในหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 งานการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดเทศบาล ได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการปฏิบัติงาน มีมาตรฐานยึดมั่นตามหลักคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน เกิดความมั่นใจในการบริหารงานของเทศบาล และดำรงตนอย่างมีความสุขทั้งในครอบครัวและหน่วยงาน และเพื่อส่งเสริมให้คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล พนักงานถูเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ได้มีความรู้ความเข้าใจด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของข้าราชการที่บัญญัติไว้เป็นข้อกฎหมาย กฎระเบียบ และเล็งเห็นความสำคัญและเสริมสร้างภาพลักษณ์ของหน่วยงาน ให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรม อีกทั้งเพื่อส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการอบรม มีกระบวนทัศน์วัฒนธรรม และค่านิยมในงานปฏิบัติงานเพื่อมุ่งเพิ่มสมรรถนะ และพัฒนาระบบราชการไทย โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเป็นแนวทางการปฏิบัติ เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ทั้งหมด ทุกประเภทและทุกระดับ มีความรู้ความเข้าใจ และยึดมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม สามารถนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จต่อไปได้ โดยวิทยากรได้แก่พระอาจารย์คำพล คัมภีรยาณเมธี และนายจักรีม่วงมา นักจัดรายการวิทยุสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดพิษณุโลก